วัสดี ชาวลัคนาราศีกุมภ์แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ เรามาเช็คพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะ ในช่วงลูปเมษา66กันดีกว่านะคะว่าในช่วงสงกรานต์นี้นะคุณกุมผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภา ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมแล้วก็พลังงานทั้งหมดของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดพลังงานของชาวกุมที่โสดก่อนนะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะจ๊ะกุมมี่ Judgment อาจจะมีการขอโอกาสกลับมาขอโอกาสของคนเก่าๆนะ ชาวกุมนะคะ ที่โสด9ถ้วยให้ระวังนะคะ ดูความไม่ชัดเจนมีอยู่สูงมากนะ ชาวลัคนาราศีกุม8ดาบ ดูมืด8ด้านพอสมควรนะ คุณกุม1ไม้เท้า7ดาบ เป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมบางทีอาจจะมีความ เขาเรียกว่ามีปัญหา เรื่องของความรักความสัมพันธ์มาในอดีต แล้วอาจจะ มีอาการแบบย้ายงานเปลี่ยนงานเพื่อจะหนีหน้ากันไปเลยก็ได้ เขาหนีเราเราหนีเขาก็ได้ หรือมีการบล็อกมีการเท หรือมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานเพราะไม่อยากจะเจอหน้าคนคนนี้ก็ได้นะคะ2ไม้2ดาบ เนี่ยมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะกุมมี่ ดูอึดอัดอะนะคะ5ถ้วยนะเห็นไหม พลังงานคุณกุมที่โสดดูแบบ ดูหันหลังสุดๆนะถ้าเขาไม่หันหลังให้เราเราก็หันหลังให้เขานะคะ The Magician คิด วางแผนใหญ่เลยนะว่าจะจัดการยังไงกับคนคนนี้ดีนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวลัคนาราศีกุมที่โสด Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมที่โสดนะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอะมาดูซิ พลังงานของคุณจะไปในทิศทางไหนนะ คุณกุมที่โสดนะคะ4ดาบ คุณกุมต้องไปจับโป๊ะได้อะไรบางอย่างมันถึงได้ทรงพลังงานแบบ ดูแบบ ดูเด็ดขาด ดูเครียดนะคะ Queen of Cups Hangman เช่นไปเจอว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะ ไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างของเขามาแล้วทำให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆนะคะและอาจจะเป็นการแบบช็อก and surprise ในเวลาเดียวกันนะนั้นเวลาที่มาปรึกษาแม่มดซาร่าแม่จะบอกพลังงานจากรูปแล้วบอกได้ทุกอย่างทั้งหมดย่านความถี่ของพลังงานที่เป็นความจริงเนี่ย จะไม่โกหกเลยทำไมแม่มดถึงทำคลิปสั้นเพราะว่าแม่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพลังงานอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความจริงนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ แก่นของความจริงของชาวลัคนาราศี กุมในบางคนที่จะต้องเจอใน EP สงกรานต์นี้นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลด้วยไพ่มอสราดีกว่านะ ซึ่งสำหรับนี่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิวดีมากๆหลายร้อยรีวิวเลย ลองเข้าไปอ่านใน ช่อง TikTok แม่มดซาร่าดูก่อนก็ได้นะคะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกโอ้เขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วคุณ เขาเป็นคนมี แฟนอยู่แล้วอะคุณมี่นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ใช่นะคะ อย่าไปเสียเวลาชักโครกทิ้งไปเลยจ้ะ อ่ะ ทีนี้เรามาเปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วในช่วงลูกเมษา66จะเป็นยังไงบ้างนะ คุณกุมผู้ที่เกิด 20 มกราถึง 18 กุมภานะคะ ใบแรก Strength ก็ดูสอดคล้องกันนะ ดูคุณกุมค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวดูดูอยู่ ก้าวไม้เท้าอาจจะมีการบล็อกเทหันหลังนะคะ อาจจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะไม่ไปต่อกับคนคนนี้นะ The Empress มีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง เริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้าเริ่มต้นใหม่ The Empress แสดงว่าคุณกุมอาจจะ ตัดสินใจแล้วล่ะว่า เลิกไม่ไปต่อพอแค่นี้อย่าอะไรก็ได้นะคะ The Empress เอ้ย The Emperor ขยายพลังงานให้คุณมี่ก่อน7ถ้วย มีใครบางคนแอบไปบริหารเสน่ห์แล้วคุณกุมจับได้นะคะ จับได้นะ King of Wands ไม่คุณกุมเจ้าชู้ซะเองแอบไปบริหารเสน่ห์ซะเอง คนของคุณก็ไปบริหารเสน่ห์ทำให้มันไม่สามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์ The Magician เนี่ยคุณได้เหมือนกันเห็นไหม พลังงานไม่โกหกอยู่แล้วนะคะ เปิดไพ่น้อยก็จะต้องโอกาสเหมือนกันก็มีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าพลังงานมีเพียงหนึ่งเดียวนะ ลอง อย่างเวลาที่มาปรึกษาแม่มดซาร่าแม่จะใช้รูปอย่างเดียวไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะคะ แล้วคุณกุมก็ไม่ต้องเล่าเลย แม่จะรู้เรื่องของคุณได้เองทั้งหมดนะคะ เพราะว่ารูปสามารถเล่า ในเรื่องในตัวเองให้แม่มดได้นะคะ Knight of Pentacles มือที่สามอาจจะมาจากงานนะคะ งานนำพามา ธุรกิจนำพามานะ นี่ไงสี่ถ้วย มีการเข้ามาของใครบางคนนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาปากเสียงระหว่าง กุมมี่กับคนของคุณนะ ขยายพลังงานต่อถามจากจักรวาลว่าเกิดอะไรขึ้น ระหว่างคุณกุม กับคนที่คุณคุยอยู่ดูอยู่ นี่มะ ได้7ถ้วยเหมือนกัน เนี่ยพลังงานเนี่ย เวลาที่มาคุยกับแม่มดจะสนุกมากเลยนะ เพราะว่าคุณจะเซอร์ไพรส์ว่าแม่รู้เรื่องของคุณได้ไงโดยไม่เล่าอะไรเลยนะ รู้ได้ทั้งหมดทุกอย่างจริงเหรอ แม่บอกได้เลยว่าจริง ในห้องแห่งความลับ ถ้ามีรหัสเข้าห้องนี้ได้นะ คุณรู้ได้ทุกอย่างทั้งหมดไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ที่ไหนในโลก หรือ ไม่ต้องพูดอะไรเลยก็รู้นะคะสี่ดาบ คุณได้สี่ดาบ เนี่ยก็ได้เหมือนกันอีกค่ะ คุ้นๆก็ว่าอยู่นะ พลังงานไม่โกหกแม่มดซาร่านะคะ เพราะนั้นถ้าคุณ คุยกับแม่คุณจะได้รู้ความจริง แล้วชีวิตจะง่าย การที่เราได้รู้ความจริง เราจะแกล้งโง่ต่อไป หรือเราจะไม่ยอมโง่อีกต่อไป มันก็มีอยู่แค่2 choice นะคะ Devil คุณเจอคนแบบนี้คุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ล่ะนะ เอาล่ะ ถามจากจักรวาลดีกว่า คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่ ถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดซาร่านะคะ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดใน TikTok ดูก่อน แล้วคุณอาจจะ รู้แล้วก็สัมผัสได้ว่าพลังงาน มันมีอยู่จริงนะ เขาเจ้าชู้พอสมควรระวังรักทางไกลนะคะ long distance relation ระวังเรื่องที่ เข้ามาดีพูดดีทุกอย่างดีหมดแต่เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวอะ่ะ เพราะนั้นคนนี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น ยังไงขอให้ชาวลัคนาราศีกุมโชคดีในช่วงสงกรานต์นี้นะ See you คลิปหน้า